เดี๋ยวมาจ้างเอง ยาสะบวุ่นวายนำวงของผู้อื่น อันนี้วง 199 วงเจ้าของใจเกินร้อย แต่วงเจ้าของมารอดสะก่อนบอย
สิบ่รอดจังไหน พี่น้องศีขรภูมิเพิ่นฮู้จักอยู่แล้วมาตรฐานคณะปีนี้แดนเซอร์กะหลาย พระเอกนางเอกกะหลาย
หลายก็สร้างแล้ว ปุ้ย ใครรู้อีตายนี่เงือดตี คันว่าวงเจ้าของมาตรฐานซ้อม 2 เดือนมาหันไปอย่างคือปล่อยลูกน้องกินแตะนอใหม่กับโครงไก่แต่ละบอย บาดเจ้าของมาสะแลนไปแต่น้ำผู้สาวพองว่องพองว่องอยู่
เอาสาวไหน
นั่นยืนโคโมหมาอยู่เว้ย ให้ถามแน่ ออกงานมา 2-3 เดือนนี่ ค่าตัวใจลูกน้องจะเคลียร์ไป
เอาไว้ถ้าหมุน เอาไว้ถ้าไปไว้ถ้าค่าซ่อมรถเห็นบ่
คันมักหมุนไปยังว่าไปหมุนอยู่กองสลากมันถือตัวกูซื้อแน่ ค่ารถนี่รถห้างซุมื้อ รถห้างโคตรพ่อโคตรแม่งห้างซุมื้อรถ กูเงินหลาย บ้านเขาว่าสั่นคือซื้อคันละล้าน 2 ล้าน อันนี้ซื้อสี่คัน 61,000 มันสิว่าห้างได้จังไดนี่
มึงจะไปหาว่าให้เพิ่นตรง
เป็นหยัง
มันเป็นนำมึงนี่แหละ เจ้าภาพบ่จ้างนั่นน่ะ
สิมาเป็นนำกูได้จังได
เอาก็เป็นนำมึงก็ออกมาแล้วแม่แม่เอ้ย นั่นเด้อ นั่นเด้อ
เอามันเป็นกลอนลำของกูแม่แก
แต่ก่อนแล้วมึงก็บ่ใหญ่เม็ดใหญ่หน่วยออกไปเขาเจ้าเข้าใจรู้เรื่อง
กูสิยายอยู่บ่ทันได้ฮอดเวลายาย
เอามึงสิยายยามใด
อย่าเถียงกู อย่าเถียงกู เถียงกูเฮ็ดหยัง
แม่มึงนี่
เถียงกูเฮ็ดหยัง กูเฮ็ดเมื่อย
มึงเถียงกูตีโต้ เถียงหัวกูตี
จังซั่นแล้วกันเว้ากันก็บ่ถืกกันบาดนี้
พ่อกูตายจะโดนละตัว เอาเถียงอีก เถียงกูอีก
โอ้ย เถียงเอา
กูอีก เถียงกูอีก หนี
กองก้นเลยบาดนี่
บ่ลำ บ่ลำลิง
เจ็บบ่ล่ะยายโต้ง
โอ้ย อีปอบนี่ก็ได้เนาะ ถืกเตะก็สิเก็บตัวเอง
โอ้ย อย่าไห้
เจ้าจะเบอะไรเถอะมันผู้ให้
บ้านใดเบผู้งามพากูย้ายไปอยู่แน่
ลำบ่ถืกกันกะตีกันจังซี่ติ
จังซี่เหรอ
ฟังเสียงไฟช็อต
ฮะ
ฟังเสียงไฟช็อต
ช็อตอีกแล้วเตะ ให้กูลงไปสะก่อนนะ
ลำบ่ถืกกันตีกันจังซี่ จังได๋มันสิได้งานเนาะ
ไอ้จังซี่
เอาจังซี่ เอาจังซี่ยายโต้ง
เอาไหน
ไปอยู่นำแอนบ่ หมอลำใจเกินแสน แอน อรดี แล้วก็มีอรดีแบนด์พร้อม มีงานซุมื้อยาวไปฮอดปี 67
ว่าน่ะ
จ้า ยาวเหรอเด้ ไปบ่
ยะสว่างซะทั้งสี่สลาย ยะสว่างแม่หนาเงินต่อเสียหลายปานใด
อยู่ดีปานใดจักบาท
270
คันไปอยู่น้ำแอนไฮเลยคือละ500 ไปบ่
500 ไปเลยไว้
ขาตลกพอดี
ไปบ้า
ไปใส่กับว่าดอกว่าจะใส่หนีแน่เบิกล่วงหน้า30,000แต่ปีกายบ่ทันได้หักจักสลึง
เอาเป็นนีเต
เบิกอยุสาย
ไปลำอยู่มุกดาหารเด้เจ้าไปเบิกข่อย
เอาเบิกอยุใส่กูใส่อยุหันค่ะ กูเบิกอยุมุกดาหารสิแม่กูใส่อยุสีขอละพูดมันก็เป็นไปบ่ได้ได้อล่ะบอย มันไม่แฟร์นะวี เอาแตาที่วงไหนก็สร้างกูบ่อยู่เพราะว่าถ้าใจเกินแสนใจเกินร้อยกูบ่อยู่กูพี่วงไปกันแล้วกันล่ะ
วงใด
พุ่มพวง
พี่น้องสวดๆแน่ๆครับเล็กๆน้อยๆครับให้พี่น้องได้มีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะได้ยินเสียงหัวของพี่น้องได้เห็นรอยยิ้มนั่นก็คือความสุขของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยให้พี่น้องมีความสุขหลายๆตลอดรายการบริสอดแกงจังคอยเมื่อเบิ่งการแสดงคอนเสิร์ตในช่วงหนึ่งหลังจากนั้นชมลำเรื่องต่อก่อนครับ